โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่เกม Battle Cat ก็สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปลุยใน The Big Bang ใน chapter ที่2นั่นเองนะฮะก็ไปลุยในด่านบอสนั่นเอง พระเจ้านั่นเองนะฮะก่อนที่จะไปลุยนะฮะก็ขอบคุณ fan art ทุกคนด้วยนะฮะที่ส่งภาพเข้ามาใน Discord ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่ Discord เลย ก็มาดูตัวที่ผมจะใช้กันนะฮะก็จะมี Mock Cat นะ Crazy Macho Cat Eraser Cat Rover Power Saw Can Can Macho Red Cat Fencer Cat เอาไว้เจาะเกราะนะฮะแล้วก็ Shield Cat อันนี้เอาไว้ทำ damage กับพวกเอเลี่ยนนี่ได้ดีอยู่ นะฮะ Massive Damage ต่อเอเลี่ยนนะฮะในร่างที่2นี่บอกเลยว่ากากมากตัวนี้นะแต่ถ้าในร่างที่3นี่ก็พอใช้ได้อยู่นะฮะแล้วก็บาร์มดร่าง3นั่นเองนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคเผื่อใครสงสัยนะว่าทำไมกระป๋องผมมีเยอะจังนะเพราะอันนี้เป็นคลิป เก่านั่นเองนะตั้งแต่ collab ที่แล้วยังไม่หมดนะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็จัดเซตอยู่ <laughs> นะฮะ อันนี้ผมก็เติมนะเติมมา 3,000 กระป๋องนะฮะ ตอนแรกว่าจะไอ้นี่เติมไปเพื่อไอ้นี่สุ่มกาชาเซตไอ้เนี่ย collab มาโดกะนะฮะแต่ก็อดใจไม่ไหวแล้วสุ่มไอ้นี่ไปก่อนเซตไดนาไมต์ <laughs> อยากได้บาล็อกมากนะฮะอยากได้บาล็อก เป็นตัวหนึ่งที่ดีเลยแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โห นี่ไงแคน โฮซอ damage ไม่พอแล้วที่จะไอเนี้ยเจาะ barrier Fencer ด่านนี้นะฮะแนะนำให้เอา Cat Sniper มานะฮะตัวช่วยเอาไว้ยิงขัดบอสนะฮะ เพราะว่าด่านนี้จะเป็นที่จะต้องใช้ timing ดีๆ มา เตรียมส่งบาร์มดนะฮะ โอ้โห timing โอ้ Cat Sniper ยิงพอดีนะฮะทำให้พระเจ้าต้อง ปั่นพายุใหม่ โอเค <laughs> timing อีกแล้วนะโอ้ตอนแรกผมน่าจะส่งบาร์มดไว้ก่อนหน้านี้อ่ะเพราะว่า ไอ้นี่มัน ปืน sniper เราอ่ะมันยิงได้ timing ดีมากเลยอ่ะ ถ้าเราส่งตรงจังหวะมากกว่านี้เราทำ damage กับบอสได้มากกว่านี้นะเพราะว่า warp อีก อย่าโดนอย่าโดนขอร้องเอ้ยโอ้โห Cat Sniper ช่วยพอดีนะเกือบ ไอพายุนี่ไม่เท่าไหร่นะมันจะแค่ knockback แล้วก็ slow แล้วก็แต่ นี่ผ่าหัวแตกแน่เลย โอ้โห นะฮะพอ พระเจ้ามัน knockback บามุดก็ได้ตีต่อนะ นี่แหละใช้Cat Sniper knockback ลงไปอีกนะ โอเคลืมบอกไปเลย พระเจ้าเนาะก็จะมีเลือดอยู่ที่ 1,499,999 นั่นเองนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ 67,997 นั่นเอง โอ้โห ดูดิ ได้ผ่าทีนี่หัวแตกแน่นอนนะฮะ ระยะการโจมตี 300 หน่วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็movement speed 3นะ knockback 5 ครั้ง แล้วจะมี skill นะฮะ 100%ที่จะknockback แมวของเรานั่นเองนะ แล้วก็ slow อีก1.67 วินั่นเองนะฮะ โอเคผ่าหัวแตก นี่ไง ประเด็นสำคัญเลยก็คือใช้บาร์มดเหมือนกับตอนที่แล้วนะฮะ ส่งบาร์มดออกไปแล้วก็ให้Cat Sniper เนี่ยคอย ขัดไม่ให้ไอ้พระเจ้านี่มันใช้ท่าผ่าหัวแตกนะฮะ แล้วผ่า ฟ้าผ่าทีนี่หัวเราแตกแน่นอน ตอนนี้ทีมนู้นก็ดันเข้ามาใกล้แล้วนะฮะ ใช้ Fencer เจาะกรอบไปก่อน Fencer ได้ตีไหม ไม่ได้ตีเจอ warp โอ้โห Fencer เราเวล1ด้วย <laughs> Fencer เวล1เอามาแค่เจาะกรอบอย่างเดียว เจาะ นี่ไง ตอนนี้บาร์มดเรา recharge เสร็จแล้วนะฮะ ส่งได้ครั้งละ ตอนนี้ก็เหลือเคลียร์พวกลูกน้องไปก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เนี่ยเดี๋ยว Cat Sniper เราไปยิงลูกน้องนะ ไม่ได้ยิงพระเจ้า ตอนนี้ปิดCat Sniper ไปก่อนนะ แล้วก็ไม่ได้ส่งตัวอะไรออกไป เพราะว่าให้เอเลี่ยนมันดันเข้ามาก่อน โอเค ดันเข้ามาแล้วก็ส่งบาร์มดไปเคลียร์บอส เอ้ย ไปเคลียร์ลูกน้องก่อน ตอนนี้บอสยังไม่ได้ตีอะไรก็ ว้าวอีกแล้ว ขอบคุณ นี่ไงโจมตีได้ครั้ง คิว เจาะ barrier Cat Snipe โอเค สวย knockback ไม่ต้องฉีดเลเซอร์ Cat Sniper ต้องใช้ใจเล่นนะ ไว้ใจCat Sniper <laughs> แต่ถ้ามันknockback ไม่ตรงเวลานี่ก็งานงอกได้ นี่ไง โอเค ฉีดเลเซอร์ไป นะฮะ เลเซอร์ต้องเก็บไว้ดีๆอ่ะ พอมันใกล้จะผ่านแล้วให้กดเลเซอร์ทันทีนะฮะ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากใช้เลเซอร์จริงคุณก็ไว้ใจ <laughs> Cat Sniper อ่ะ ถ้ามันยิงก็โชคดีไปแต่ถ้ามันไม่ยิงก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ บอกเลยว่าพลิกเกมเราได้กลับมาแพ้แบบง่ายๆได้เลยอ่ะ โอเค แต่ถ้าเรากดดีๆนะ timing ดีๆ นี่ก็ชนะได้ไม่ยาก อันนี้ลืมบอกไปนะผมเก็บสมบัติครบทุกด่านแล้วนะ มันเลยดูง่าย มาเหลือแค่พังฐานละ บาร์มดจ้วงไม่กี่ทีก็แตกแล้วฐาน นี่ไง โอเคเรียบร้อย The Big Bang 2 ผ่านไปละ โอเค cutscene เคลียร์โบนัสนะฮะ โอเค New Cosmo โอเค แล้วก็ Platinum Ticket นะฮะ เฮ้ยช่างหอมหวานซะจริง <laughs> โอเค แล้วเราก็จะได้แมวพระเจ้านะฮะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวท้ายคลิปแล้วกัน แมวพระเจ้า ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็จะมี skill knockback นะฮะต่อทุกธาตุเลย แล้วก็มี skill Omni Strike นะฮะ โอเค มาได้100 cat food นะฮะ จากที่ผ่าน Cosmo มา โอเค แมวพระเจ้า โอเค <laughs> filter bug filter bug โอเค ไหน นี่ไง แมวพระเจ้าได้มาละ แต่เอาจริงนะ ไม่ได้ใช้เลยนะ ได้มาเท่ๆ เอาไว้ประดับเครื่องเท่านั้นแหละ ไม่ได้ใช้ โอเค เดี๋ยวมาเล่นสักอีกตาหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะได้เก็บสมบัติด้วยนะฮะ เลยเลย ส่ง timing ดีๆก็ชนะได้ไม่ยาก แต่ถ้า timing ไม่ดีก็เป็นเรื่อง <laughs> มาดูว่าครั้งนี้ timing ผมจะส่งได้ดีขนาดไหน มาดูอีกครั้งนะฮะ เหมือนเดิม แคนตบไปนะฮะ คือตอนแรก timing ดีนะ มันเลยใช้เวลาน้อยไปหน่อย สำหรับไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะฮะ เป็นพวกไร้ธาตุนะฮะ ก็ <laughs> นั่นแหละ เอา Shield Cat มาก็ไม่ได้ประโยชน์นะ เพราะว่า <laughs> Shield Cat มันตีแรงเฉพาะเอเลี่ยน อันนี้มันไม่ใช่เอเลี่ยนไง โอเค Cat Sniper เรายิงเร็วเกินไปอ่ะ ต้องฉีดแล้ว โอเค โอ้ย บาโมตีอีก โอ้ ไม่น่าฉีดเลย แย่ละ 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ บาโมทำ damage Cat Sniper ยิงสวย บาโมเราตายแล้ว เพนกวินตีแรงมาก เจอผักอีก โอเค barrier เจาะ barrier ได้ ผ่าหัวแตก เออ ยังดีที่โดนไม่หมด โอเค Shield Cat เจาะ barrier ไม่เข้าเลย ต้องใช้ Fencer จริงๆ รีมาโชก็ไม่ติด skill ไอ้นี้ให้เลยอะเจาะ barrier ถ้าเจาะให้นี่จะดีมากเลย ถ้าเจาะ 100% นี่จะดีมากเลย โอเค ตอนนี้ก็ยื้อไปก่อนนะฮะ ปล่อยให้มันตีฟรีไปก่อน ปล่อยให้พระเจ้าตีฟรี Cat Sniper timing ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ คือ <laughs> อยากให้ยิงตอนใกล้จะผ่านจริงอ่ะ อันนี้มันขัดได้ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าตะกี้ผมเก็บเลเซอร์ไว้ตอนที่บาโมตีนะ โอ้ น่าจะตีทำ damage ได้มากกว่านี้อีก น่าเสียดาย เคลียร์ลูกน้องไว้ก่อนนะฮะ แนะนำให้เก็บสมบัติให้ครบก่อนนะ ไม่งั้นด่านนี้จะยากโคตรๆเลย <laughs> อีกแล้วนะฮะ สมบัตินี้ช่วยได้เยอะเลยจริง นี่ไงหัวแตกเลย แมวเรา มาเพิ่มอีกแล้ว เงินเราพร้อมนะ บามุดก็พร้อมแล้ว แต่เราเคลียร์ลูกน้องก่อน โอ้โห เพนกวินมาเพิ่มอีก แย่เลย เอ้ย สวยอยู่ โอ้โห ดูดิ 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 บาเลีย เป้ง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  โอ้โห ไม่เข้า นี่ไง ยี่ไม่โชว์เล็ก แตก เจาะหน่อยเพื่อน เจาะบาเลียให้หน่อย เฮ้ย ตีไม่เข้าเลยกบนี่ ไอ้กบเวนเอ้ย เนื้อ มันตีไม่เข้า โอเค ไม่เป็นไรสมบัตินี่ไงแตกนาที โอเค warp ให้ด้วย สวยมากเลย สวยก็บาละ ผลักให้อีก ฉีดเลเซอร์ไปเลยแล้วกัน นี่ไง เคลียร์ลูกน้องไปด้วย เปิด Cat Sniper นะ ถ้าโชคดีมันก็จะยิงให้เรา Cat Sniper เพื่อน โอ้โห ยิงลูกน้อง จบแล้ว ยิงลูกน้อง ยิงโลมา โอ้โห หัวแตกเลยบามุด ชิบหายแล้วของแท้เลย ชิบหายเลย ยิงผิดชีวิตเปลี่ยนเลย โอ้โห ตึงเลยคราวนี้ ตึงเลย โอ้โห ถึงหน้าบ้านเราแล้ว โอ้โห ผ่าโดนไหมเนี่ย ขอร้องอย่าโดนเลย นี่ไง โอ้โห เกือบโดน เกือบโดน โอ้ฐานเกือบแตก ครั้งนี้จะโดนไหม อย่าโดนเลยผลักมาด้วย โอ้ skill ผลักนี่ ฉีดเลเซอร์ไปก่อนขาดไปก่อน knockback ไปด้วย เลเซอร์ดีที่มันช่วย knockback ไปนิดนึงนะนิดนึงจริง โดนแมวได้แต่อย่าโดนฐานขอร้อง โอ้โหหายเกลี้ยง โอ้เงินเราเหลือ 3,000 แล้วนะส่งบามุนไม่ได้แล้วเนี่ยดิต้อง นี่ไง Fencer สวยมาก barrier ก็หนาโอ้โห สวย วับโอ้วับแค่แป๊บเดียว นี่จะผ่านโอ้โห เชี่ยหาแล้วของแท้เลย <laughs> เฮ้ยเพื่อน พระเจ้าอย่าพึ่ง อันนี้ไม่น่ารอด ไม่งี้ไงโอ้โหโคตรแรง เมื่อต้องส่งบาวุธไปละ ตีครั้งหนึ่งเนี่ยแตกแน่นอน ฐานเรา บามดเพื่อน พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า ดีพระเจ้า knockback ครั้งหนึ่งนะมันเลยเด้งไปไกลหน่อยโอเค บามดฉอย แค่ sniper ควรไม่ ยิงหน่อยยิง ยิงหน่อย โอ้โหเกือบ เหมือนกัน <laughs> โอเคเจอผ่ายอีกรอบหนึ่งฐานเราแหกแน่เกือบเหมือนกันนะ ส่ง timing แย่หน่อยนะตานี้เลยตึงมือเกือบแพ้เลย แต่ถ้าส่ง timing ดีเหมือนตอนแรกนะแม่งชิลไปนานละ <laughs> อันนี้โคตรตึงเลย ฐานเกือบแหก โอเคเพนกวิน พังฐานโอเค ฐานนี้ก็สบายละ จำเป็นที่จะต้องมีตัวเจาะก่อนนะ Fencer ที่สำคัญมากๆเลยอย่างลิมาโชแคทนะฮะผมเอามาด้วยมันก็บางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดนะฮะ ก็นะฮะ ถ้ามี Fencer Cat มันก็ดีไป โอเคเรียบร้อยนะฮะ Treasure Radar ก็ทำให้ได้สมบัติมา 100% นะฮะ โอเค <laughs> โอ้โห ก็อาจจะเก็บครบทุกด่านนะโอเค chapter ที่2นะเก็บเรียบร้อยสมบัติครบทุกด่านแล้ว มา หวังว่า คงจะได้นะฮะ มี2ตัวนะที่ผมอยากได้ในเซตนี้ก็คือ Paladin Cat นะฮะแล้วไอเนี้ยBerserker นะฮะตัวที่ติดคีย์ดีๆนั่นแหละ แล้วก็บาล็อก <laughs> เปิดมาก็เกลือเลย Fortune Teller Lover โอเคอันนี้ กลางๆ โอ้มียาจีมาทำไมเนี่ยซ้ำ ฟุชุ <laughs> เริ่มท้อแล้วนะ อย่างน้อยก็อย่างน้อยต้องได้ยูเบอร์สักตัวแล้ววะ กลับบ้านการันตีขนาดนี้ละ นี่ Tin Cat Baby Cat โอ้โห อย่างเกลือ Baby Cat นี่ผมไม่ได้ใช้ โอ้โห การันตีออกตัวนี้ด้วย <laughs> Ice Cat ฟีสีแดงนะ แต่มันมี Apple Cat ที่ใช้ได้ดีอยู่แล้วนะ Apple Cat มันฟีด 100% เหมือนกัน <laughs> Ice Cat มันก็ดีนะ แต่ว่า Apple Cat มันก็ใช้ได้อะมันมีตัวที่ใช้ได้ดีพอๆกันอะ โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ยูเบอร์ <laughs> ในตัว Baby Cat โอเค แลกบัตร โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ หมดไปแล้วนะฮะกับความเกลือ ไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม